สวัสดีครับ ท่านผู้รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีแอปดีๆมาแนะนำนะครับเขาเรียกว่า Who's Call นะครับ นั่นก็คือแอปของเป็นแอปป้องกันมิจฉาชีพโดยตรงนะครับ แอปนี้นะครับบอกเลยว่าเอ่อป้องกันมิจฉาชีพได้จริงนะครับนะเนี่ยเรารู้ได้เลยนะครับว่าใครโทรมาหาเราบ้างนะครับนะเนี่ยก็คือล่าสุดเนี่ยครับมันโทรมาหาผมนะครับนะอันนี้นะขอแจ้งไปถึงคนที่ชอบกู้เงินนะครับนะชอบกู้เงินออนไลน์นะครับนะแล้วแล้วทีนี้ไม่มีเงินจ่ายเขานะครับนะผมบอกได้เลยว่าท่านต้องทนมันโทรมาณขณะนี้เนี่ยนะเริ่มต้นวันที่สองนะครับที่ผมบิดมันนะครับไม่ได้จ่ายนะครับ ก็ในแอปนี้เนี่ยนะคนที่จะบิดจริงๆนะครับนะคือคนที่ต้องใจกล้าบ้าบิ่นนะครับ เพราะว่าในโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันแฮ็กตั้งแต่เราเนี่ยอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลนะครับในเบอร์โทรศัพท์นะโทรศัพท์เรามีเบอร์พ่อแม่ญาติพี่น้องหัวหน้างานอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในโทรศัพท์มันโทรหาทุกคนนะครับนะเนี่ยมันโทรมาหาผมผมก็ไม่รับนะเพราะผมใช้แอปนี้นะพอมันโทรเข้ามาเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาเลยว่ามิจฉาชีพนะครับนะแต่บางอันมันอาจจะไม่แจ้งเตือนนะมันแล้วมันจะขึ้นว่าถูกบล็อกมาแล้วสามสิบกว่าคนนะครับไอ้เบอร์เบอร์ที่มันเป็นมิจฉาชีพนะครับ ก็ในแอปนี้นะครับต้องแนะนำเลยนะครับว่าทำได้จริงๆนะครับนะแอปนี้ป้องกันดีมากนะครับแอป Who's Call นะครับนะเนี่ยมันแจ้งเตือนหลายๆอย่างนะผมเลยมาแนะนำว่าถ้าท่านเนี่ยจะบิดนะไม่ว่าจะบิดเท่าไหร่ก็ตามนะครับนะเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยผมขอยกตัวอย่างที่ผมกู้มาเงินด่วนฟ้าผ่าเนี่ยผมผมกู้มารอบแรกนะ สามพัน นะมันเสียค่าบริการนู่นนี่นั่นนะครับนะได้ไม่เต็ม สามพัน หรอกได้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย นอกนั้นมันหักค่าบริการทั้งหมดนะเราต้องจ่ายมันไปอีกหลายบาทนะครับซึ่งดอกเบี้ยมันแพงมากนะแล้วงวดที่สองก็จ่ายไปอีกมันก็เพิ่มวงเงินให้เรานะครับจาก สามพัน เป็น สี่พันห้าร้อย นะเราคืนมันแล้วรอบที่รอบที่สองนี่แหละครับนะผมก็เลยเออรอบที่สามขออภัยรอบที่สามเนี่ยผมก็เลยบิดนะครับตอนนี้มันก็โทรหาทุกคนนะพ่อแม่ไล่เนี่ยพ่อแม่นะหัวหน้างานแฟนครอบครัวทุกอย่างนะครับนะบางคนเนี่ยถึงกับจิตตกเลยก็ว่าได้นะครับก็นะโหลดแอปนี้มาเถอะครับทุกท่านท่านจะ ปลอดภัยนะครับ รู้สึกอุ่นใจนะ ไม่ต้องไปกังวลนะ มันทำอะไรไม่ได้หรอกนะ แต่ผมไม่ได้มาแนะนำให้ท่านบิดมันนะครับ แต่แนะนำว่าคนที่อยากบิดนะ คือคนที่ไม่มีจ่ายจริงๆนะ ให้โหลดแอปนี้มาใช้นะครับ มันสามารถป้องกันได้จริงนะ แต่มันจะโทรกวนถึง เขาบอกว่าไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวนับตั้งแต่วันที่ผมไม่จ่ายมันก็คือวันที่สิบ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะ มันโทรมา ตั้งมันโทรมาก่อนหน้านั้นนะ คือวันที่แปดนะ มันโทรแบบไล่มาเลยเราไม่รับสายมันนะครับ จนคิดว่าเรา มันคิดว่าเราเนี่ยโกงมันแล้วแหละนะ มันก็เลยโทรนะ ทุกอย่างเนี่ยมันเจาะไว้หมดแล้วนะครับ สำหรับใครที่จะกู้เงินแอปเนี้ยนะ ผมขอแนะนำเลยนะว่า ให้ทุกท่านเนี่ยลบเบอร์โทรศัพท์ใน ในเครื่องออกให้หมดนะครับ ถ้าจะ ถ้าจะบิดมันจริงๆนะ แนะนำให้ลบออกนะ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เพราะผมโดนวันนี้ผม เมื่อวานนะผมก็เลยรู้นะครับ ก็สำหรับแอปนี้ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ สำหรับทุกท่านก็จบไว้แต่เพียงนี้ สวัสดีครับ